ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้วชี้แจงกรณีที่มีประกาศแจ้งปรับมาตรการเกี่ยวกับการเปิดด่านประตูเล็กเพื่อที่จะผลักดันชาวกัมพูชากลับประเทศและรับคนไทยกลับเข้ามานะคะเดิมเนี่ยมีการเปิดด่านประตูเล็กทุกวันตั้งแต่ 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาและจะย่นระยะเวลารวมทั้งลดจำนวนวันที่เปิดเป็นวันพุธและวันอาทิตย์ในเวลา 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาเพื่อควบคุมสถานการณ์และลดความแออัดบริเวณชายแดนจังหวัดสระแก้วเริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้ล่าสุดยืนยันว่าเป็นความเข้าใจผิดและขอโทษประชาชนที่ทำให้เกิดความสับสนยืนยันบอกว่าปิดด่านจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง ส่วนกรณีสื่อโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์การดำเนินการเปิดด่านเมื่อวันที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมาชี้แจงว่าเป็นการอนุโลมให้คนไทยที่ยังคงตกค้างอยู่ในกัมพูชาและชาวกัมพูชาที่ประสงค์จะเดินทางกลับประเทศเป็นวันสุดท้ายค่ะโดยต้องมีเอกสารการเดินทางที่ถูกต้องเท่านั้นและมีเจ้าหน้าที่ทหารพรานที่ 12 ร่วมกับตม.สระแก้วและศุลกากรคัดกรองคนที่จะเดินทางกลับเข้ามาในประเทศไทยค่ะ